ในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับโปรเจกต์ แก้งานสีแท้งสามร้อยคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมผลงานของเรากันได้เลยครับ Great Wall Motor Tank สามร้อย นะครับ แต่งเป็นชุดแต่ง mars city นะครับ โดยที่ลูกค้าได้เอา rack หลังคาที่เป็นของ mars city ออกนะครับผม แล้วก็ได้ทำการ ให้เราทำ custom ฝากระโปรงหน้านะครับ จากของเดิมที่เป็นกระจกนะครับ เอาออกแล้วก็สร้างชิ้นงานใหม่ขึ้นมาเป็นแผ่นทึบปิดแทนนะครับ เสร็จออกมาก็จะได้งานประมาณนี้ครับผม ตัวสีจัดทำด้วยสีนกแก้วเต็มระบบนะครับ เสร็จออกมาก็จะได้ความเงานะครับ มากกว่าของป้ายแดงตอนแรกที่ใหม่นะครับผม ตัวนี้ ลูกค้าสั่งเคลือบแก้วเพิ่มนะครับ เป็นตัว borophene นะครับ ตัวล่าสุดของโลกนะครับ ตัวนี้จะดีกว่า graphene นะครับ แข็งกว่า ทนความร้อนได้สูงกว่า แล้วก็ทนทานกว่านะครับ ความเงาก็จะได้ความเงาเหมือนกระจกแบบนี้นะครับผม เดินชมกันให้ดูนะครับ ตัวรถจัดทำ fitting ให้หมดแล้วนะครับ ชุดแต่งที่มาจากไต้หวันนะครับ มันจะไม่ได้เข้ารูปร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้นการทำมันจะต้องมีการจัดทรงช่วยเสมอนะครับ ถึงจะได้งานที่สวยงามออกมาอย่างที่ลูกค้าทุกท่านเห็นอยู่นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ตัวรถคันนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่อง เรื่องสีที่ทำมาก่อนแล้วนะครับ เราก็เลย มาเป็นลักษณะของงานแก้นะครับ ปกติของเขามาก็จะเป็นคลื่นนะครับ ตอนนี้เราทำการแก้ไขสีใหม่ทั้งหมด ที่เป็นคลื่นนะครับ ให้เรียบสนิทแล้วนะครับ โดยชิ้นงานที่มีปัญหาก่อนหน้าจะเป็นชิ้นงานที่ติดตั้งใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นพวกชิ้นพวกนี้ ที่เคยมีคลื่นนะครับ ตอนนี้เราเก็บให้เรียบหมดนะครับผม ฝากระโปรงหน้าก็ ที่เคยเป็นบ้างๆมาตรงนี้ เราก็เก็บให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวชิ้นงานที่เป็นกระจก หล่อขึ้นมาให้ใหม่นะครับ สามารถถอดแยกชิ้นได้ ถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะเปลี่ยนออกก็สามารถถอดเป็นตัวกระจกใส่กลับเข้ามาได้เลยนะครับ ทำไว้ให้แบบนี้นะครับ รายละเอียดชิ้นงานเนี่ย ตัวรถรุ่นนี้เป็นรถที่มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ มีช่อง มีรูมีหลุมเยอะนะครับ การทำคันนี้ก็จะยาก เพราะว่าเราจะต้องทำการ ล้วงเข้าไป เก็บกันทุกซี่เลยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย เก็บทุกซี่เลยนะครับ กว่าจะได้งานที่สวยแบบนี้ออกมาเนี่ย ใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะครับ ในการเก็บงานเนี่ยครับ เพราะว่าช่องสันเหลี่ยมเยอะเหลือเกินนะครับ ในการเก็บงานเลยยากมากๆนะครับ ยิ่งยิ่งเป็นงานแก้ด้วยก็ เลยยิ่งยากขึ้นเป็นทวีคูณนะครับผม แล้วก็ตัวหลังคานะครับ เราทำการ ถอด rack ออก แล้วก็ใส่เป็น rack เดิมของโรงงานนะครับ เก็บสีให้สวยยันหลังคาเห็นไหมครับ ไม่มีนะครับที่ว่าหลังคาบอกว่ามองไม่เห็นจะปล่อยให้ ไม่สวยนะครับ เนี่ย คืองานร้าน shellcolor นี่เราเราเน้นเงินทุกจุดนะครับ ตามคอนเซปต์สวยยันซอกนั่นเองนะครับผม สวยทุกจุดที่ทำได้นะครับ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม เผื่อใครที่มีแท้งสามร้อยนะครับ แล้วอยากได้งานสีดีๆเนี่ย ก็มาหาเราได้เลยนะครับผม ราคาเราอาจจะไม่ได้ถูกนะครับ แต่เพื่อนๆจะได้งานที่ดีนะครับ แล้วก็ใช้แล้วไม่มีปัญหาแล้วก็ใช้ได้นานนะครับ ก็เลยเอาตัวอย่างของงานมาให้ดูกันนะครับผม ก็ถ้าใครชอบงานสีนกแก้วเนี้ยๆแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับผม โดยร้านของเรานะครับ จะมีแค่สาขาเดียวนะครับ จะอยู่ที่เส้นกาญจนาภิเษกช่วงคลองพระอุดมนะครับผม ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาทางหน้าเพจได้นะครับ ก็จะมีลงคอนแทคไว้ให้ แล้วถ้าเกิดมีใครสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปกันก่อนครับ สวัสดีครับ